Welcome to the PIGPOT Podcast.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PIGPOT Podcast เพราะความรู้ไม่มีที่สิ้นสุด เราจะสรุปต้มยำทำข่าวให้กับทุกท่านภายใน แปดถึงสิบ นาทีครับ ในช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ เราก็จะมีงานจัดสัมมนานะครับที่ชาวฟ้าหม่นรู้จักกันดี ก็คือในส่วนของ ซี ยู วี ซี หรือจุฬาลงกรณ์ University Veterinary Conference ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งแกนหลักของเนื้อหานะครับ มาในเรื่องของสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health นะครับ วันนี้นะครับก็จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับในส่วนของ One Health ว่าคืออะไรและสัตวแพทย์มีบทบาทอย่างไรนะครับ สุขภาพหนึ่งเดียวนะครับหรือ One Health นะครับจากนิยามของ ซี ดี ซี นะครับหรือ Center for Disease Control and Prevention นะครับคือการรวบรวมการจัดการสุขภาพของมนุษย์ สัตว์ สิ่งแวดล้อมนะครับ เข้ามาไว้ด้วยกันนะครับ เนื่องจากสุขภาพของมนุษย์นั้น มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสุขภาพสัตว์และสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่อย่างใดนะครับ แต่ถูกให้ความสำคัญมากขึ้นในไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากปัจจัยต่างๆ ส่งผลให้ปฏิสัมพันธ์ระหว่างคน สัตว์ สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปนะครับ จึงทำให้ One Health เนี่ยต้องถูกให้ความสำคัญมากขึ้นนะครับ ส่วนปัจจัยใดบ้างนะครับ ที่ส่งผลให้ One Health ต้องถูกให้ความสำคัญมากขึ้นนะครับ หนึ่งนะครับ ประชากรมนุษย์มีการเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะครับ มีการขยายพื้นที่อยู่อาศัย เข้าไปยังพื้นที่ใหม่ๆนะครับทำให้มนุษย์เองอยู่อาศัยใกล้กับสัตว์เลี้ยง ปศุสัตว์ และสัตว์ป่ามากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งสัตว์มีบทบาทสำคัญสำหรับชีวิตเรานะครับ เป็นทั้งอาหาร เพื่อน พาหนะ การกีฬา เป็นต้นนะครับ การใกล้ชิดกับสัตว์และถิ่นที่อยู่อาศัยของเขานะครับ เป็นการเพิ่มโอกาสที่จะเกิดการส่งผ่านเชื้อระหว่างคนและสัตว์ได้นั่นเองครับสองนะครับ โลกมีการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศนะครับ มีการใช้ประโยชน์ที่ดินที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ เช่นมีการบุกรุกป่าและการเพาะปลูกอย่างหนาแน่นนะครับ การรบกวนสภาพแวดล้อมและถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์เอง ก็อาจทำให้โรคที่เกิดระหว่างคนและสัตว์เนี่ยมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นได้นะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับ การเคลื่อนย้ายของคน สัตว์ และผลิตภัณฑ์จากสัตว์นะครับ เพิ่มขึ้นจากการเดินทางระหว่างประเทศ การค้าระหว่างประเทศ จึงส่งผลให้มีการแพร่กระจายของโรครวดเร็วข้ามพรมแดนและทั่วโลกนั่นเองครับ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะครับนำไปสู่การแพร่กระจายของโรคประจำถิ่น โรคอุบัติใหม่ และโรคที่เกิดขึ้นใหม่ที่สามารถถ่ายทอดระหว่างสัตว์และคนได้นะครับ ทุกปีนะครับมีผู้ป่วยติดเชื้อโรคที่เป็นโรคจากสัตว์สู่คนเนี่ยนับล้านคนนะครับ ตัวอย่างเช่น โรคพิษสุนัขบ้า โรคซาลโมเนลลา โรคไข้หวัดนก เป็นต้นนะครับ เช่นเดียวกับมนุษย์นะครับ สัตว์เองก็มีความเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยจากโรคและอันตรายต่างๆในสิ่งแวดล้อมได้นะครับ เนื่องจากเหตุผลนี้เขาจึงอาจเป็นสัญญาณเตือนได้ว่าโรคที่จะแพร่ระบาดในมนุษย์เนี่ย จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ เช่น มีตัวอย่างนกที่ตายจากโรคไวรัสเวสต์ไนล์นะครับ ก่อนที่คนในพื้นที่เนี่ยจะป่วยเป็นโรคเดียวกันนั่นเองนะครับ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพหนึ่งเดียวนะครับ รวมถึงโรคอุบัติใหม่ โรคอุบัติซ้ำ โรคประจำถิ่น โรคจากสัตว์สู่คน โรคจากพื้นที่เขตร้อน และโรคจากพาหะนำโรคต่างๆนะครับ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และอันตรายด้านสุขภาพอื่นๆ ที่มนุษย์และสัตว์ สิ่งแวดล้อมที่เผชิญร่วมกันนะครับ มีอย่างไรบ้างนะครับ เช่นนะครับ โรคที่เกิดจากการเชื้อโรคที่ต้านทานต่อยาปฏิชีวนะ หรือยาต้านจุลชีพนะครับ ที่สามารถแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว ผ่านชุมชน อาหาร สถานพยาบาล และสิ่งแวดล้อมนะครับ ทำให้ยากต่อการฆ่าเชื้อและนำยาฆ่าเชื้อบางชนิดนะครับ ทั้งในคนและก็สัตว์นะครับ ซึ่งส่วนนี้เองทางสัตวแพทย์ควบคุมฟาร์มสุกรอย่างเรานะครับ ก็มีบทบาทในการควบคุมการใช้ยาปฏิชีวนะภายในฟาร์ม อย่างสมเหตุสมผลนะครับ ใช้เพื่อการรักษาไม่ได้ป้องกันนะครับ รวมทั้งตรวจสอบการให้นะครับว่าถูกต้องตามขนาดการใช้ยาระยะเวลาที่ให้ แล้วมีระยะหยุดยาที่เหมาะสมหรือไม่นะครับ เพื่อลดโอกาสการส่งทอดเชื้อดื้อยาจากสัตว์มาสู่คนนะครับสองนะครับโรคจากพาหะนำโรคนะครับที่กำลังเพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยโลกเรามีอุณหภูมิที่ค่อนข้างสูงขึ้นนะครับทำให้มีการเพิ่มถิ่นที่อยู่ของพวกพาหะนำโรคอย่างเช่นยุงและเห็บนะครับ ซึ่งเป็นพาหะนำโรคที่สำคัญนะครับสามครับโรคที่ในปศุสัตว์นะครับอาจเป็นอันตรายต่ออุปทานหรือความต้องการได้นะครับเกิดจากความเสี่ยงต่อชีวิตและก็เศรษฐกิจได้ครับ ตัวอย่างเช่นโรค เอ เอส เอฟ ที่ผ่านมานะครับทำให้มีการลดจำนวนของหมูลงอย่างมากนะครับทำให้เนื้อสุกรขาดแคลนและราคาสูงขึ้นอย่างมากนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับคือการปนเปื้อนน้ำที่ใช้เป็นน้ำดื่มและอื่นๆนะครับที่อาจทำให้มนุษย์และสัตว์เป็นโรคได้ครับการโดยสรุปนะครับ One Health หรือสุขภาพหนึ่งเดียวนะครับ สามารถป้องกันการแพร่ระบาดของโรคที่ถ่ายทอดระหว่างสัตว์สู่คนได้นะครับและช่วยพัฒนาความปลอดภัยและความมั่นคงทางอาหารนะครับลดการติดเชื้อที่ต้านทานต่อยาต้านจุลชีพและปรับปรุงสุขภาพของมนุษย์และสัตว์ได้นะครับป้องกันความมั่นคงทางอาหารและความมั่นคงทางสุขภาพระดับโลกนะครับและป้องกันความหลากหลายทางชีวภาพและช่วยในการอนุรักษ์ได้นะครับ โดยการส่งเสริมข้ามวิชาชีพนะครับแนวทางสุขภาพหนึ่งเดียวจึงจะบรรลุผลการดูแลสุขภาพที่ดีในมนุษย์สัตว์พืชและสิ่งแวดล้อมที่อยู่อาศัยร่วมกันและแบ่งปันกันได้ครับสำหรับวันนี้ก็ได้รับข้อมูลดีๆเกี่ยวกับ One Health และสุขภาพหนึ่งเดียวไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลวิชาการดีๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe PiggyConnect Facebook และ PIGPOT Podcast ผ่านทาง YouTube Channel Spotify และสามารถแอดไลน์ PiggyConnect เพื่อเป็นเพื่อนกับเราได้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ